มันเป็นคำชมเหรอ
ถ้าถ้าสมมติเป็นภาษาอังกฤษโอเคมันรู้ถ้าเกิดสมมติเป็นภาษาไทยเชี่ยอะไรพวกเนี้ยเรียบร้อย
fucking ดื้อเหี้ย
เออคือ fucking จะเตรียมโดนเลยเออ
เฮ้ยอยู่กับใครอ่ะเอาอยู่กับพี่นิวพี่นิวซ้ายมือซ้ายมือมีเครื่องพี่เดี๋ยว
กำลังเปิดหีบในโดมกำลังเปิดหีบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดิน
โอ้ย
เนิร์ดอีกแล้ ว
โอ้ย
เดินมาพร้อมเร็ว
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยปั่นก่อนปั่นก่อน
เฮ้ยอยู่ตรงไหนกันน่ะทำไมมีเกิดคนเดียววะ
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
หลังกระท่อม
อยู่ข้างบ้านเล็ก อยู่ข้างบ้านเล็ก
ตกซะแล้วสิ
ไปแล้วโว้ยเออ
ทำทำไมรู้สึกตาขวากระตุกกระตุกพอพี่นิวบอกเฮ้ยพอพี่ฮาร์ดบอกไปแล้วเว้ย
เหมือนจะมาทางนี้
เฮ้ยพี่นิวพูดอย่างนั้นสิ
หลุดไปแล้วหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วพี่หลุดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นชื่อเจ็บหัวใจใช่ปะ
เฮ้ยกดไม่โดนเลยว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ
ไม่มีเฮกรูนลุยได้
อ๋อ
เอาพี่มีน
นี่ไงโดนซะแล้ว
อย่ามาบ้านเล็ก
ให้ดู
เอ้า
นะ
ดูสเต็ปโอ้ยดิยังไม่ทันทำอะไรเลย killer เหนียวอ่ะพี่พี่นิวดูดิ
เออ
จริงดิ
เฮ้ยของดี
จุกหลุดเฉย
เออยังไม่ทันทำอะไรเลย
เฮ้
killer
ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ผีมันยังไงของมันวะ
เจอพี่เจอพี่
เอาพี่นิว
เกินไปแล้วเกินไปแล้ว
เจอพี่
เงินหก
เนี่ยเกินไปแล้ว
โอ้โห
ส
ปั่น
เนื้อชุด
มูเอ
เลย
ล
ขาว
ซามูเอล
เนื้อชุดขาว
ที่ห้อง ห้องวีอยู่บ้านใหญ่นะพี่
ห้องใหญ่อยู่บ้านวี
โอเค
เฮ้ยเจอปะ
ห้องห้องวีอยู่บ้านใหญ่
เฮ้ยใครก็ได้มาปั่นบ้านใหญ่ด้วยกันดิ
มาแล้ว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 
ได้ได้
เฮ้ยอย่าดุสิ
มันไม่ มันพี่ผมขอร้องเลยแล้วมัน
เฮ้ย ใจฮาร์ดปลอม
บ้ากดแล้วเออ
โอ้มันหาไม่เจอมันหาไม่เจอมันหาไม่เจอ
ไปก่อน
มันไม่เอาไม่เอา มีลุกนะเว้ยโอ้โหปั่นสามเลยว่ะรวมหัวเลยอ่ะ
มีแมวมีแมวมีแมวไม่ต้อง
อืม
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
ห่วง
แต่มันมีมีคนมีคนสัก
พี่อยากลุกเองว่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ขอร้องพี่ให้ให้เราช่วยกันปั่น ใช่ไหมพี่อาร์ต
อ้าวไม่อุ้มสักทีอะ
อุ้มแล้ว
มันรออะไร
เอาเครื่องนึงเอาเครื่องนึงสวย
ไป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 
เฮ้ยเดี๋ยวผมไม่เชื่อผมมีบอลโล่ทำ
โอเคโอเคโอเค
มีฮิวไว้ด้วย
อ่าเข้าไปช่วยเลยเข้าไปช่วยเลย
ผมมองมา ผมมองมาทุกอย่างเลยที่ทำให้ตัวเองไม่รอด
มีบาร์บีคิวแน่นอนไปหา
ไปกลางแมปไปไป ไปคนซ้ายสุดอะ
ไปหาคอเด็ดอะใครวะ
คงที่ตรงไม้วัวใกล้ไม้วัวสุดอะใคร
ไม่รู้ไม่รู้แซกแซก ก็แซกกันเลย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเขาเข้าไปแล้วเข้าไปบ้านใหญ่
โอเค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 
แซกมาแล้วแซกมาแล้ว
มีใครเข้าไปยังยังใช่ไหม
มีแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใกล้ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวปั่นรอเดี๋ยวปั่นรอ
เขาเด็ดเขาเด็ดมา
เฮ้ยมีมีที่อย่างงี้ Borrowed Time ทำงานป่ะเสียงหัวใจอย่างเงี้ย
ทำทำทำ
ต้องไม่มีเสียงหัวใจ
มาแล้วมีมีมี
ไม่
มีไวเหรอ
เอาอยู่เฉยๆพี่ ใช่ผมเอามาทั้ง
ไม่เห็นหัวมันแล้วน่ะ
ทั้งที่ไวทั้งโบโล
เฮ้ยมันยืนนิ่ง มันยืนอยู่ไม้วัวเห็นปะ
งอนเปล่า
ไม่ไม่มันแม่เรียกไปกรอกน้ำ
คิลเลอร์ คิลเลอร์งอนแล้ว killer งอนแล้วเฮ้ย killer เดิน killer เดินเนื้อสายเดิน
มัน
พี่พี่นิวมันเดินไปนะมันเดินไปทางพี่นะ
โอเค
มันเหมือนเห็นผมอะเหมือนจะเห็นนะเอ้ยทำไมอ๋ออ๋อ
เหมือนมันทำอะไรไปด้วย
พี่พี่มันมันเข้าเมสพี่อะ
ไม่ไม่พี่มาหลังบ้านเล็กละ มาเอ้ยปั่นสามอยู่
อืมปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย
โอ้ย โอ้ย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  ได้ยังไงกัน
ต้อง ไปปั่นฝั่งนู้นละแล้วนะ
ได้ยังไงกันได้ยังไงกัน
นำเลยนำเลยเครื่องไหนต่อต่อเลย
ปึ๊บ ชึบ
ฝั่งนู้นแล้วพี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ไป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 
เฮ้ย เฮ้ย
จริง
แซกอยู่ไหนอะเราหมูเหรอ
อยู่อยู่เอ้ยใช่ใช่ใช่แมทข้างละหมูพี่ผมกำลังเจ๊กอยู่
ก็ข้างหน้านี้แหละ
ผมเจ๊กอยู่ผมเอ้ยเอ้ยผมโดนแล้วผมโดน
นั่นน่ะเครื่องนู้นเลยพี่เครื่องนู้นเลยน่ะข้างๆข้างๆอะ
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยเอ้ย
ไม่เห็นไม่เห็นบับ
โอ้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฆาตกร
จะขอเดี๋ยวจะขอตรงไหนวะ
ฆาตกร พี่ฮาร์ดฆาตกร
มันเห็นเราวิ่ง <laughs> อีไว้อีไว้อีไว้พี่เดี๋ยวพี่เราช่วยแซก
ไอ้ มาตามพี่มาตามพี่ไอ้ยา
พี่พี่ฮาร์ดฆาตกรพี่ฮาร์ดฆาตกร
พี่อุตส่าห์ลากมาให้แซกนะ
พี่เป็นฆาตกร
ครบไหมครบไหมครบไหม
จะหาว่าพี่ทรเจอพี่ไม่เคยเอ้ยกลับไปกลับไปกลับไป
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นเอง
เ
สวย
อะไร
ออเออ
มาครอบแมปมาครอบแมป
เอาเข้าไป
เอ้า
อะไรนะ
มันไวมากอะเอ้ยพี่พี่มินฉีกเอ้ยเอ้ยบิงบิงเกินบิงเกินบิงเกินพี่มิน
ครบใหม่ครบใหม่
อุ้ยล้มสองแน่เลยอ่ะมาเร็วมันมันกลับไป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 
ล้มสามล้มสามไปดิ
ไม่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 
ฆาตกร
ไปแล้วเว้ย
อย่าล้มนะ
ไม่
อย่าล้มนะ
พี่พี่นิวมันมันเห็นพี่อะ
เออว่ะ
อะไรวะ
ไม้ยังไม่ได้เปย์พี่
อุ้ยฟันถัง
ไปครบเต็มยัง
ฮิวตัวเองก่อนพี่ฮิวฮิวตัวเองก่อนฮิวตัวเองก่อน
ผมผมจะเต็มแล้วผมจะเต็มแล้ว
เจอเจอเจอ
ผมผมผม
มันจ้องอยู่มันจ้องอยู่
จะเอามันจะเอามันจะเอาแซก
อุ้มแล้วอุ้มแล้วอุ้มแล้ว
อุ้มแล้วชิบหายแล้ว
พี่ เลยชื่อพี่มินเลยผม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 เพิ่งจะเฟนเอง
โอ้ย
ผ่านโหนเนี่ย
พี่นิวไปช่วยเดี๋ยวรอรอช่วยแซกตรงนี้แหละ
ดูไปก่อน
ไปหาไปหาไปแล้ว
พี่มันมีบาร์บีคิวมีบาร์บีคิว
แล้ว
ตามีน
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปให้
คือฆาตกรมา
บ้านเล็ก ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว
อะไรลุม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 
เฮ้ย
โอ้โหตรงไม้ตรงไม้ตรงไม้โอ้โหโคตรไกลอ่ะ
โอ้ พูดเหมือนอยู่ตรงนี้
<laughs>
เอาพี่นิวพี่นิวพี่
เออมันหิวไม่ได้เมาส์ไม่ดี
อะไร
เมาส์เป็นไรวะ
มันไม่ใช่แล้ว
เอามีนนี่มีทางหลังเหรอ
อะไรมินยังไม่โดนอุ้มเลยเฟสแรกมันกลับไปนะ
เออวะ เมื่อกี้แตะ
มาแล้วมาแล้ว
ไป
ไม่ทันทันอยู่ทันอยู่ทัน
เอ้ยมันอยู่แล้วหมูอะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นแอบแอบแอบ แอบ ไปแล้ว
ได้ได้ ไม่
เห็นปะวะ
ไม่มันกลับมันกลับ
เฮ้ยมันกลับมามันกลับมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มันกลับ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 อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ช่วยผมมีโบโล
ขี้ห่วงกับเราอ่ะอืม
เอาแกะสิเฮ้ยเอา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 
อย่านะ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 ถอนสารเล่นนะเดี๋ยวก่อนนะอย่านะอย่านะอย่าเข้ามานะ ไปแล้ว
พี่บอกว่ามันเหมือนเห็นว่ะ
เห็น
มันเฝ้ามันเฝ้ามันเฝ้า
มันเห็นน่ะ
ได้อยู่ได้อยู่มีโบโลมีโบโล
มันยืน
มันทำ
มันยืนอยู่ขอบแมป
ทำมายืนยืนทำมายืนทะเลาะไปงั้นแหละทำมายืนอ่อย
มันอ่อยว่ะ
บนโลก
ไปงั้นแหละ
เออ
ยืนหลอกงั้นแหละ
เอาเอาเอามันเอาพี่มันเอาพี่
ไม่ โอ้ เอาผมเอาผมเอาผม เอาผมเอาผมแต่เขาก็งงผมก็งงเหมือนกัน
แต่แต่มันหันมาทางนี้นะ
อยู่กับผมอยู่กับผม
ไม่ไม่หันมาทางนี้หันมากลางแมป
ไปไหนแล้ววะเฮ้ยเดิน
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
ตามพี่มินพี่มินอยู่ไหนอะ
อยู่บ้านใหญ่
มันมันไปทางนั้นนะ
อยู่กับพี่ตรงเล้าหมู
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมดูพี่มินกัน
กำลังไปกำลังไป
เออพี่มีฮิวตัวเองพี่มีฮิวตัวเองไปไปซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมฝั่งที่โดนแขวนเมื่อกี้เนะ
เฮ้ยผมมี
โอเคโอเคโอเคได้ได้
ที่ที่แซกโดนแขวนนะตรงเล้าหมูอ่ะ
ได้ได้ได้กำลังไปกำลังไป
<laughs> อยู่เล้าหมู
ผม ผมปั่นเครื่องข้างล้อหมูที่พี่นิวปั่นไว้อยู่
โอ้ย
กำลังไปกำลังไป
เดี๋ยวปั่นอีกเครื่องนึงรอนะฝั่งเนี้ย
ใช่ นี่
อืมมันเอาอะไรตีวะฟันศอกกูเหรอ
อ้าว
พี่ฮะได้เสร็จก่อนไหมให้เสร็จก่อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนมาทางไหน
ว่าจะเสาร์นู้นแหละ
อ๋อเสาร์นู้นเหรอ ถ้าเสาร์นี้เดี๋ยวรู้กัน
นี่พี่ใส่ต่อ
อยู่อยู่นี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 ่ไม่มาอยู่นี่นะอยู่นี่ไงอยู่นี่ไง
สดไม่สด
เฮ้ยไม่ลุกว่ะไม่ลุกว่ะจับหลังจับหลัง
เดี๋ยวผมช่วยผมช่วยบอลโลก
เออ อุตส่าห์มันตามมันตามมันตามตามพี่
ฮิวไว้นะผมมีฮิวไว้
เฮ้ยอุ้ยโดนได้ไงวะ
หลังหัก
นะ
เออ
พี่นิวมันกลับ
เครื่องใกล้เสร็จแล้วเครื่องใกล้เสร็จแล้ว
ไม่ว่ะมันมามามา
พี่นิว บล็อกพี่นิวบล็อกพี่นิวบล็อก
แต่เครื่องก่อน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 
เฮ้ย
เออ
ผมมีฮิวไว้พี่ฮาร์ดแป๊บเดียว
โอเค
มีใครมีอะดรีนาลีนไหม
พี่กินขึ้นอยู่
ไม่มีไม่มีไม่มี เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวไปข้างหน้าเลยไปเครื่องเครื่อง
จะมีฮิวไว้
อื
มี
ไงจะมีฮิวไว้ไง
ม
ตะขอไหนตะขอไหนตะขอไหนดิตะขอเดินวิท่าดูแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อ่า
เดิมเฮ้ยไม่ไม่ไม่
โอ เค
ไปตะขอหน้าตะขอหน้าพี่ฮาร์ดตะขอหน้า
โอ้ยแตกว่ะ
บล็อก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 พี่นิวด่วน
ไป ไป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  ขอบใจเลยเดี๋ยว
ไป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 
เฮ้ย
เออไม่บล็อกเขาลุกมา
รอหน่อยรอหน่อยมีลูกเองมีลูกเองรอหน่อยรอหน่อยรอหน่อย
พี่ฮาร์ดพี่ฮาร์ดรักรักรักกันหน่อยรักกันหน่อยรัก
ตายแล้วมีกุญแจอยู่กับพี่นะ
ไม่เหรออุ้ม เออ เออเสานี้พี่ฮาร์ดเสานี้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 
สวย
นาว นาว
มันตี
สวย สวยสวยสวยหลุดหลุดหลุดเก้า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 
นาวนาว
เปิดเปิดประตูตรงข้างๆบ้านบ้านเล็กนะข้างๆบ้านเล็ก
เก้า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  เก้าเก้าแล้ว
ไปแล้ว
มันวางเอา
หลุด
อะไรวะ
มีลุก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 
เดือดร้อนแล้วกูเนี่ย
เห็นเห็นป่าว่ามินเปิดประตูไหนอยู่เห็นป่ะ
เห็นเห็นโอเค
เห็นอยู่เห็นอยู่
พี่ฮาร์ดวิ่งมาพี่ฮาร์ดวิ่งมาพี่ฮาร์ดวิ่งมามินเปิดให้มินไปบอกให้มินบอกให้
พี่นิวพี่นิว
มาแล้ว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 
ไปไหน
ผมมีฮิวไว้ผมมีฮิวไว้
ไปไปไป
สวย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 
ไปไปพี่เดี๋ยวฮิวก่อน
หยุดหยุดหยุด
มันกลับมัน
คนฮิว
หยุดหยุดหยุด
กลับมัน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 กลับไม่
<laughs>
อ้า
อะไรพี่นิวต่อแล้วพี่นิวต่อ
เอ้าอือหือมีลูกเองมีลูกเอง ลูกไปยังวะ
น่าจะอุ้มผมอะอุ้มผม
ลุกลุกแรงไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยใช่ไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้แซกแตะ
เอาเอากี้แซกแต่เหรอไปไป
ใช่ใช่
เออ
ไปไปไป
ใช่อุ้มผมอุ้มผมอุ้มผม
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
โอ้ยตายเลยเลยเลย
ผมเป็น สอง
แจ็คเฟสสองแล้วพี่นิว
รอวิ่งล่อหน่อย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 
ไอ้ยอุ้มพี่นิวกำลังจะอุ้มพี่นิวกำลังจะอุ้ม
ไม่ไม่เฮ้ยไม่เห็นให้ไม่เห็นให้ไม่เห็นสวยสวย แปดสิบแปดสิบ เก้าสิบเก้าสิบ
พี่มีนช่วยผมแล้วก็แต่พี่นิวได้ครับผมเอง
มันตามมันตาม
ลุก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 
ไปเลยไปเลยออก
โอ้
ไปประตูนู้นไปเร็วไปประตูนู้นไปประตูนู้นประตูอยู่ที่มิน
ประตูอยู่ไหนวะ
เข้ามา
ยืนเมื่อกี้นี่ไง
โอเคโอเคโอเครู้แล้วแต่มันไปยากอะเดี๋ยวรอ รอได้ฮาร์ดก่อน
มาแล้วมารอแล้ว
มันมามัน
มาแล้ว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 ไปเลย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 
ไปเลยไปเลยบล็อกหลังให้ไปเลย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 
ออกได้ออกออกได้ออกออกได้ออกเฮ้ยหาท่อด้วยเหรอวะ
ไปเลยไปเลย
เอา
ขอ
ไอ้พี่นิว
เฮียหลุดเลย
ฮิวหน่อยขอฮิวหน่อย
ไปเลย คุณ
เอาแล้วแจ็คเอาไงเนี่ย
<laughs> รออยู่ไหน
เราออกพร้อมกันหมดเลยสามคน
เป็นบ้านเล็กเปล่าได้มาปะ
เออเออใช่โอ้บ้านเล็กอยู่อีกซีกหนึ่งปะ
ซีกไหนละซีกเดียวกันนั่นแหละ
ซีกหน้าตรงนั้นน่ะ
อ่า stand alone ไงไม่ไม่ยอมมาไม่ยอมมาด้วยกันไง
เออ ยิงไง
ยิงอ่ะโอ้ยจะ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 ลงท่อให้ได้
อีอีอีออกแล้วไม่รอแล้วหรือจะออกท่อดีวะเอ๊ะเอ๊ะ
<chuckles>